Star Trek The Motion Picture ที่ออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นั้น เป็นเรื่องราวของกองยานอวกาศ Starfleet ที่ต้องรับมือกับการมาเยือนของกลุ่มเมฆที่มีความกว้างถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปีแสง หรือก็คือมากกว่าหมื่นล้านกิโลเมตรโดยประมาณ ซึ่งมันนั้นก็มีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์บางดวงเลยทีเดียว ซึ่งกลุ่มเมฆนี้นั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยยานอวกาศขนาดมหึมา ที่มีความยาวกว่า เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร หรือก็คือ สองร้อยหกสิบ เท่าของยาน Enterprise ซึ่งตัวเลขนี้ก็ไม่ได้การยืนยันนะว่านี่มันเป็นขนาดของยานนะครับ ความเป็นจริงมันอาจจะใหญ่กว่านี้ก็เป็นได้ ซึ่งยานอวกาศขนาดยักษ์ลำนี้นั้นมีชื่อเรียกว่า V'GER และจุดศูนย์กลางของยานอวกาศ V'GER นี้นั้นนั่นก็คือยานอวกาศ Voyager หมายเลขหกที่ถูกมนุษย์ส่งไปสำรวจอวกาศในในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ว่ามันนั้นได้หายเข้าไปในหลุมดำ ซึ่งในภายหลังก็ได้พบว่ามันนั้นได้ถูกอัปเกรดขึ้นมาใหม่ ใช้ไรยิ่งกว่าเดิม เป้าหมายของมันคืออะไร และทำไมมันถึงมีสภาพเป็นเช่นนี้ โปรดติดตามได้ใน Star Trek The Motion Picture ฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า